โอเคแล้วก็ผมผมเช่นเคยนะฮะ Butter นะฮะและในวันนี้นะฮะโอ้โหเห็นหน้าจอผมแปลกๆหรือเปล่าฮะวันนี้ผมจะมาทำ challenge challenge อะไรฮะ ห้ามขำครับแต่ไม่ใช่ห้ามขำธรรมดานะฮะคือห้ามขำแล้วก็ อมน้ำอยู่ในปากด้วยนะครับโอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มคลิปแรกกันเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ากินน้ำไว้ที่ปากก่อนนะครับ อืม อืม
อืมไข่มันเน้นๆเลยนะเนี่ย ว่าไงนะโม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 มาเร็วมาเร็วกินเหยื่อเร็ว ไอ้หนุ่มกินเหยื่อเร็ว โดดลงไปจับแม่งเลยเกมพิสูจน์ความรักรักกันต้องร่วมมือกันว้าว let's go พวกมึงรักกันจริงเปล่า กระดาษไม่ต้องจูวันนี้ผมจะมารีวิวโถส้วมที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนว้าวที่ฉีดน้ำมาค่อนข้างที่จะแบบ ให้ตายสิมันมันแบบมันแบบว่า เสี่ยวตุ๊สยังบอกไม่ถูกเลยอ่ะ ไม่ทราบว่าคุณเมาแล้วขับหรือเปล่า เปล่า เฮ้ยสอยกูสอยกู ฮึบมง ดูกิ่งไม้ตรงทานน้ำที่ไหลเชี่ยวนั่นสิ โอ้ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มชื่ออะไรจ๊ะน่ารักมากเลยอะเราชื่ออะไรจ๊ะชื่ออยู่โน่นอะ อะ ชื่ออะไรอ่านไม่ออกระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันผมคิดว่าน่าจะเป็นไก่นะทำไมคุณถึงคิด เฮ้ยไอ้กวงด้านหน้าน่ะเห็นหรือเปล่าไฟเขียวขยับได้แล้ว ให้ตายดิ อืมพี่ไปก่อนนะ อะไรของเขาวะเห็นรอยคนที่หายไปตรงนั้นปะ เดาว่าเหมือนจะมีคนล้มแล้วหน้าถูไปกับพื้นเลยอ่ะ ฮะซื่อบื้อสุดไปเลยว่าไหม อืมเอาสายชาร์จมาดิดิ เสียบตูดแม่ม
แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวขอเช็ด ขอเช็ดก่อนโอ้เปียกหน้าจอโอ้โหเมื่อกี้ไปเช็ดหน้าจออยู่อยู่นานกูนึกว่าจะไฟช็อตไฟช็อตแล้วนะเมื่อกี้โอเคเอาใหม่นะครับ take สองนะรอบนี้ผมเอาจริงผมไม่ขำแล้วอ่ะโอเคนะมา อืม อืม อืม
อืมเอาสายชาร์จมาดิดิ เสียบตูดแม่ม เล่นเชี่ยเนี่ย มึงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปิดใหม่ยังอะฮะร้านเปิดใหม่ตรงซอยเจ็ดเนี่ยล่อมีร้านเปิดใหม่ด้วยเหรอ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทุกวันไม่อยากจะเห็นเลยอะงั้นบ่ายนี้เดี๋ยวกูพาไปกินไปไหมเฮ้ยเอาดิเฮ้ยพวกคูป้าตัดผมกูก่อนดิเออไม่ใช่เวลาชวนกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมเนี่ยกูตัดผมอยู่ เฮ้ยชิบอืมเหวี่ยงแบบไม่ต้องใช้มืออืมมาเฮ้ยจุอืมทำตามอาจารย์ชิฟูเออ ขอโทษครับพี่ รสชาติน้ำซุปมันต้องผ่านมือนิดนึง นี่แหละที่มาของความอร่อย เค็มๆมันๆกันไป อ๋อ สูตรลับสินะ งั้นถ้าเราราดผ่านหัวนี่มันต้องแซ่บหลายแน่ๆเลยอ่ะ โอ้กูนึกว่าข้าวต้ม ให้คุณสังเกตที่มือขวาข้างบริเวณลำตัวตรงนี้นะครับ หากคุณโดนรัดแบบนี้ให้คุณโน้มตัวลง ฮึบอ๋อเป็นไง อืมมันธรรมดาไป ดูดีลาพี่ไอ้น้อง ฮึบ เพื่อนเป็นไรเปล่าวะแข็งใจไว้นะเพื่อน เดี๋ยวกูรีบพาไปโรงพยาบาลอะไรกูตุยเย่แล้วเนี่ย และนี่คืออาการคุณเมื่อคุณยายส่งข้อความมาหาคุณแบบนี้ ยายซ้อมตายก่อนไปหวันนะ <laughs> เฮ้ยหวัดดีครับ เป็นไงไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ขับได้ เป็นไงเอ้ยชูสองนิ้วด้วยเออเอ้ยเป็นไงชิวๆอะครับน้อนๆเออ เออไม่เสียจะเลียนแบบพี่นะน้องมันอันตรายนะเข้าใจเปล่าอืม มันเกิดอุบัติเหตุได้นะเฮ้ยนี่กูประมาทมากๆเลยเออเป็นไงโอ้ชิวไม่ต้องมองทางด้วย มาเดี๋ยวพี่สอนเคล็ดลับให้ เคล็ดลับก็คือ มีรถมาลากให้พอดีว่ารถเสียน่ะ โอ้แอปเปิล ผมเปล่า ผมไม่ได้อยากกินแอปเปิลเลย เอาละหนึ่งสองสามสี่ ฮึบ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 โอ้เป๊ะๆเลยรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนหนึ่งสองโอ้กูพลาดอีกแล้ว โอ้ว่าไงทอมมี่ฉี่เสร็จแล้วใช่ไหมปากลับบ้านกัน อันนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ ตัดลงไปเลยแบบนี้ ถามว่าตัดแล้วได้อะไร ใช่ครับ ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย
See me fly?
All right, on your mark.
That's okay, five, five, five.
It's so tight, I can't even get in. He said. Oh!
I didn't tell him to do this. Oh! <laughs> It's just like I said.
What?
I trusted you!
You're
We're split apart more than I would have wanted to be. All right, stop, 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 stop! Ah!
Uh.
You have about two more. Stop! Stop! I said stop!
โอเคฮะเอาประมาณนี้ละกันนะทุกคนโอเคก็หลุดขำไปแค่รอบเดียวเองนะฮะเป็นไงฮะทุกคนขำแบบหลุดขำกันบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมาคลิปตลกเนี่ยผมหลุดขำไปแค่รอบเดียวเองนะแบบน้ำพุ่งเลยอะโอเคสนุกกันหรือเปล่าเพื่อนๆถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย